ทุกวันนี้ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าความบันเทิงเข้าถึงได้ง่ายกว่าที่เราเคยคิด นั่นก็เพราะว่าเราทุกคนสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ เพราะไม่มีใครอยากออกไปตากแดดร้อนๆของเมืองไทยเพื่อไปดูหนังกันเท่าไหร่หรอก โดยเฉพาะคอหนังที่ไม่อยากออกไปทนร้อน ไม่มีใครไม่รู้จัก Netflix สตรีมมิ่งชื่อดังระดับโลก ที่วันนี้เรามี ห้า ซีรีส์โคตรดีที่ต้องดูกันสักครั้ง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เรื่องแรก ว่ากันด้วยซีรีส์เรือธงของ Netflix ที่จะพาคุณย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ณ เมืองทอมสกิน รัฐอินเดียนา กับ Stranger Things เรื่องราวของกลุ่มเด็กทั้งสี่ที่หนึ่งในนั้นหายตัวไปอย่างลึกลับ การผจญภัยของเด็กทั้งสามที่เหลือจึงเกิดขึ้น พร้อมกับการออกตามหาที่จะทำให้พวกเขาต้องพบเจอกับเรื่องไม่คาดฝัน ทั้งเด็กสาวลึกลับ เหตุการณ์ประหลาด และองค์กรที่กุมความลับไว้มากมาย ตามมาติดๆกับอันดับที่สอง กับซีรีส์สืบสวนสอบสวนอาชญากรรมชื่อดังอย่าง Narcos ที่สร้างจากเรื่องจริงของปาโปเอสโคบา เจ้าพ่อค้ายาอันดับหนึ่ง กับเส้นทางการสร้างชื่อเสียงกระฉ่อนโลก จนเป็นเหตุของการตามล่าสุดระทึกของเจ้าหน้าที่รัฐ และหน่วยงานต่างๆ มากมาย อันดับที่สาม ซีรีส์ที่จะพาคุณถอดความลับไปกับ Dying Message กับเทปทั้งเจ็ดตลับ ด้วยเหตุผล สิบสาม ประการ ที่ทำให้ฮานา หญิงสาวคนหนึ่งต้องปิดชีวิตของตัวเองลง ผ่านการเล่าเรื่องของตัวละครทั้ง สิบสาม คน ที่จะทำให้คุณต้องลุ้นไปพร้อมๆกันกับ thirteen Reasons Why อันดับถัดมาที่จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้สำหรับ The Crown ซีรีส์ดราม่าที่ยกเรื่องราวอัตชีวประวัติของควีนอลิซาเบธที่สอง กับปัญหาทางการเมือง เรื่องราวสุดฉาวภายในราชวงศ์ และเส้นทางความรักที่ไม่เคยถูกเปิดเผยที่ไหนมาก่อน ซึ่งพระองค์ต้องเผชิญและผ่านพ้นกับวิกฤตต่างๆเหล่านั้นไปให้ได้ แต่เรื่องราวของพระองค์จะเป็นอย่างไรนั้น ต้องติดตามกันใน The Crown มงกุฎเฉือนคม ปิดท้ายกันด้วยการ์ตูนชื่อดังอย่าง Rick and Morty เรื่องราวการผจญภัยทั่วจักรวาลของนักวิทยาศาสตร์ และหลานชายสุดที่รัก ที่ต้องเจอกับเรื่องราวสุดพิศวง และการเผชิญหน้ากับปมปัญหามากมายที่เกิดขึ้นเพราะตัวของเขาเองใน Rick and Morty และนี่คือ ห้า ซีรีส์โคตรดีจาก Netflix ที่เราอยากจะแนะนำให้คุณได้ดูกันสักครั้งในชีวิต ถ้าคุณพร้อมแล้ว เตรียมตัวเตรียมใจ เตรียมป๊อปคอร์นและเครื่องดื่มของคุณให้พร้อม แล้วไปดูกันเลยครับ